เฮ้ย ว่าเร็วนี่เร็ว
ไงบ้างดีขึ้นยัง
ดีขึ้นนิดนึงแล้วแต่สงสัยเป็นเพราะเมื่อคืนเราทำงานดึกไปหน่อยก็เลยหน้ามืดเดี๋ยวป้าพาไปนั่งตรงนู้นนะ
อย่างเงี้ยชัดแน่นอน <laughs> มีน้องมา
สำหรับเพื่อนๆที่ใช้สมาร์ทโฟน กดติดตามพวกเราได้ที่ปุ่มนี้เลยนะคะ แล้วอย่าลืม
กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะ
โอ้
สุภาพสตรีที่มีอาการแพ้ท้องหรือตั้งครรภ์นั่นเองนะครับ ข้อแรกก็คือ จะมีอาการรู้สึกคลื่นไส้อาเจียนหรือวิงเวียนศีรษะนะครับ
ชัดเลย
อาการแบบนี้ อย่าบอกนะว่า
ว้าว
ว่า
อย่างนี้เราก็จะมีน้องแล้วสิ จะเป็นน้องชายหรือน้องสาวล่ะ
จะมีน้องแล้ว ในที่สุดพวกเราสองคนก็จะมีน้องอีกคนนึงแล้ว
อย่างนี้เราก็จะมีน้องแล้วสิ
เฮ้ยแม่แม่เชิญตรงกลางก่อนเลยค่ะ
โอ้ย ค่อยๆเหนื่อย ไปค่ะโอ้ยไหนมันนี่หน่อยดิก่อนนะ วันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคลื่นไส้อาเจียนทั้งวันเลยจะไม่มีแรงแล้วเนี่ยโอ้วีว่าหนูไปหาอะไรเปรี้ยวๆมาให้แม่แก้คลื่นไส้หน่อยลูก
เอาของเบบี้ใช่ไหมคะได้ค่ะ
ได้
เฮ้ย เดี๋ยวนะแม่
อืม
ไม่ต้องให้น้องไปหรอกเดี๋ยวหนูอะเป็นคนจัดการให้แม่เองดีกว่าน้องยังเด็กอะน้องไม่รู้เรื่องหรอกเนาะเดี๋ยวเราให้แม่เอง
พักนี้เป็นอะไรกันไม่แย่งกันดูแลแม่แปลกๆมันแปลกเนี่ยขนลุก
เปล่า ไม่มีอะไรแม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เอาไปไปแล้วๆแม่เดี๋ยวขึ้นแก้คลื่นไส้หน่อยเอาเปรี้ยวๆหน่อยนะ
ใช่ปกติเลยปกติเลย เดี๋ยวไปด้วยดีกว่า
อาการแบบนี้แหละชัดเจนแน่นอนว่าเราอ่ะกำลังจะมีน้องใหม่
ต้องเป็นน้องผู้ชายแน่เลย
ผู้ชายอะไรผู้หญิงจ้ะ
โอ้ยผู้ชาย
ผู้หญิงขนาดผู้หญิงยังดื้อขนาดเนี้ยผู้ชายจะดื้อขนาดไหนไม่เอา
โอ้ยผู้ชายดีที่สุดแล้วผู้หญิงก็ไม่เอาหรอกบ้านเราเป็นผู้หญิงตั้งเยอะอยากได้ผู้ ชายบ้างอยากมีน้องผู้ชาย
พี่จะเอาน้องผู้หญิง
หนูจะเอาน้องผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ๊ยอะไรลูกเสียงดังเอะอะโวยวายอะไรเมื่อไหร่แม่จะได้กินเนี่ย
ผู้ชาย ไปแล้วค่ะ
อย่ามายุ่ง
มาแล้วค่ะ
อะไรอะไรใจเย็นๆดิลูกเดี๋ยวมันหกเดี๋ยวมันหกโอ้ขอบใจขอบใจลูก
โอ้ยไปนั่งเลย นี่ค่ะแม่ เนี่ยวันนี้
ไหนเปรี้ยวไหม
หนูอะเอาสับปะรดแล้วก็มะม่วงเปรี้ยวเข็ดฟันมาให้แม่เลยนะ
อื ม
มะม่วงเปรี้ยวมัน
โอ้เข็ดฟันเลยเห็นแล้วน้ำลายสอเลย
มันแล้วก็มันฝรั่ง
ใช
อือหื
่
อ
เป็นไงแม่ หายคลื่นไส้ไหม
เปรี้ยว เปรี้ยวหวานกำลังดี อือหือ
เฮ้ยแม่แม่เอาอีกมาหนูป้อนหนูป้อน
ใช่ใช่ใช่
แม่กินมะม่วงดีกว่า
ใจเย็นๆเราก็ค่อยๆกินวันนี้
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มัน
นี่ไปนั่งเลยนะ
อะไรอะไรกันอะไรกันลูก
นี่เอาแม่แม่สับปะรดดีกว่า
ได้อะไร
ไม่
เอาแม่
เนี่ย
ได้การแล้วเดี๋ยวต้องไปหาของมาเอาใจแม่บ้างแล้ว
นี่อร่อยใช่ไหมแม่ เห็นไหมหายเข็ดฟันเลยไอ้ไม่ใช่หายหายอาเจียนเลยใช่ไหมล่ะ
เปรี้ยว นะ อืมดีเลยดีเปรี้ยว
นี่นี่นี่แม่แม่เดี๋ยวหนูพัดให้
อืม อื
นี่เย็นสบายใช่ไหม
ม ใจเย็นอืม
เอาน้ำเย็นมากไหมเย็น
อืมมันเย็นเกินมันเย็นเกิน
มาแม่หนูป้อนอีกเอามะม่วงดีกว่าแม่คันเนี้ย
โอ๊ยอะไรกันเนี่ย
มะม่วงอร่อยมากเลยนี่
ไหม เย็นไหมเย็นไหม
โอ๊ยมะม่วงหนูอร่อยมาก
อะไรอะไรเนี่ยไม่เอามานั่งกินเอง
แม่เดี๋ยวแม่ต้องค่อยๆเดินนะระวังด้วยแม่เห็นไหมแม่ดูวันนี้อากาศดีดีเนาะใช่ไหมต่อไปเนี้ยเดี๋ยวตอนเย็นใช่ไหมหนูจะพาแม่มาเดินเล่นเนี่ยทุกวันเลยแม่จะได้รับอากาศแบบสดชื่นสดชื่นแม่ต้องห้ามนั่งทำงานอุดอู้อยู่ในห้องอย่างเดียวนะรู้ไหม
ก็ดี อืมจ้าจ้าจ้า
แล้วก็แม่ต้องดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยโอเค
มาไม้ไหนเนี่ย
เออไปเลยแม่
แล้วหนูไม่ต้องไปนั่งเล่นเกมเลยเหรอ
เออไม่เป็นไรแม่หนูพาแม่มาทุกวันแหละหนูนะจะดูแลแม่เองเฮ้ยหนูจำได้ว่าในตู้เย็นอ่ะมีผลไม้ตั้งหลายอย่างเดี๋ยวกลับไปอ่ะ
เหนื่อย โอ้ยจะเป็นลม
หวานหวานแน่นอนใช่ไหม เฮ้ยแม่ แม่แม่เป็นไรอ่ะแม่
พยุงแม่หน่อย
เฮ้ยแม่แม่จะเป็นลมเหรอเฮ้ยงั้นนู่นนู่นแม่มีเก้าอี้ไปนั่งพักก่อน
เหนื่อย เออไปไปนั่งมา
แม่แม่เป็นไรเปล่าแม่นั่งก่อนแม่นั่งก่อน ค่อยๆแม่ค่อยๆค่อยๆแม่แม่จะเป็นลมเหรอเฮ้ยแม่ถือก่อนถือก่อนหนูหาอะไรมาพัดให้เออ
โอ้ โอ้
ไม่มีเลยอ่ะ
เหนื่อย
แม่เป็นไงบ้างยาดม
ดีขึ้นนิดนึง
โอ้ ยไม่มีอ่ะ
ไม่ไหว
แม่กลับบ้านก่อนไหมแม่กลับบ้านก่อนไหม
โอเคไปกลับบ้านนะแม่ไม่ไหวแล้ว
โอเคโอเค ค่อยๆนะแม่เดี๋ยวช่วย
ไป ไปคนนั้นกลับบ้านลูกโอ้ยงู โอ้ยไปซื้อน้ำสักหน่อย
เดี๋ยวแม่จะไปไหนเหรอคะแม่จะไปห้องน้ำใช่ไหมคะโอ้ยเดี๋ยวหนูไปด้วยนะคะแม่ต้องเดินระวังระวังระวังหน่อยนะคะ
ใช่ ไม่ต้องหนูก็ดูการ์ตูนไปสิเดี๋ยวแม่ท้องนะ
อุ้ยไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูไปด้วยไปไปไปแม่ได้ระวังนะคะได้ระวัง
ไม่ต้องเกาะแม่ขนาดอึดอัดโอ้ยอะไรเนี่ย
ได้ระวังนะคะได้ระวัง
ท้องยังไม่ค่อยดี อยู่เลย โอ้หมดแรง
เฮ้ยแม่เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ฮะอะไรลูกอะไร
เดี๋ยวหนูอะยกเก้าอี้ให้เอง
ไม่ต้องก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรแม่หนูเต็มใจเอาแม่ค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง
แปลกๆอยากได้อะไรหรือเปล่า
ค่อยๆค่อยๆอ่า เปล่าเดี๋ยวเลื่อนให้ด้วยอ่ะ
โอ้จะโอ้โอ้ใจเย็นๆพอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะไปเยอะไปเยอะไป
อ่า เป็นไงแม่โอเคใช่ไหมแม่ปวดหลังหรือเปล่าหนูหาหมอนมา
โอ้
รองให้สูงๆเลย
ไม่ต้องไม่ต้องโอ
ไม่หนาวหรือเปล่าหนูจะผ้าห่มให้
โอ้ไม่เป็นไรไปทำการบ้านไปทำการบ้านเถอะไม่เป็นไรลูกขอบใจนะ โอเคโอเคแปลกๆจ้า
แม่รองเท้าไหม
ไม่ต้องใส่ยูใส่ยูเออ
อ๋อ ร้อนหรือเปล่าหนูหาอะไรมาพัดให้
ไม่ต้องไม่ต้องเปิดพัดลมเปิดแอร์เรียบร้อย ไปเถอะไปเถอะแม่ทำงาน
แม่แม่ถ้าเกิดมีอะไรตะโกนเรียกหนูได้เลยนะ
อืมจ้าจ้าจ้าไป
โอเคนะแม่ตะโกนเรียกได้ตลอดเลยนะ
ช่วงนี้เด็กๆแปลกๆเอาอกเอาใจแม่แบบไม่เคยทำมาก่อน หรือว่าอยากได้อะไรหรือเปล่าเนี่ย หรือว่า ทำอะไรแม่แตกอีกหรือเปล่าเนี่ยตายแล้วลมๆใจลมๆใจลมๆใจลมๆยังคงยังไม่มีอะไรเดี๋ยวมีเดี๋ยวก็คงมาสารภาพเองนั่นแหละ แง่แง่เลยทำเอาอกเอาใจเอาใจขนาดนี้ต้องมีอะไรแน่ๆ ใจเย็นใจเย็นไว้ใจเย็นไว้เราอ่ะอย่าเพิ่งโกรธอย่าโกรธอย่าโกรธยุบหนอพองหนอ
มานี่เลยนะพี่ว่า นั่งลง ฮะ เห็นไหมเพราะว่าคนเดียวเลยทำตัวน่าสงสัย
พี่วานั่นแหละที่เป็นคนผิด
ฮะก็รู้อยู่ฮะมีการจะมาแข่งดูแลแม่กับพี่ก็รู้อยู่ว่าใครสู้ไม่ได้
ฮะทำไมหนูจะสู้ไม่ได้
วีว่านั่นแหละสู้ไม่ได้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 
โอ๊ยแล้วนี่เราจะมาเถียงกันทำไมเนี่ยในเมื่อทำไมเราไม่ไปถามแม่กันตรงๆเลยล่ะคะ
หยุด หยุดเดี๋ยวนี้นะวีว่าหยุดเลยวีว่าจะบอกป๊ากับแม่ไม่ได้เด็ดขาดรู้ไหมถ้าเกิดว่าไปบอกป๊ากับแม่เราป๊ากับแม่อาจจะวางแผนเซอร์ไพรส์พวกเราสองคนเรื่องน้องอยู่ก็ได้ถ้าไปบอกตอนเนี้ยก็แปลว่าแผนก็แตกอะดิไม่ได้เด็ดขาดเลยนะและวีว่าก็รู้ใช่ไหมว่าคนท้องอะจิตใจอ่อนไหวเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลต่อจิตใจแม่ก็ได้แล้วก็ที่สำคัญที่สุดมันอะอาจจะส่งผลกระทบต่อน้องของเราก็ได้นะเพราะฉะนั้นอะเวลาว่าจะทำอะไรระวังตัวด้วยเข้าใจไหม
อืมก็ได้ค่ะ
แล้วก็ห้ามมีพิรุธเด็ดขาด
อืมค่ะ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 ไปกันเถอะ
อืมไปเข้าบ้าน อย่ามีพิรุธนะ ฉันจ้องเธออยู่นะ เฮ้ยวีว่า วีว่าเร็วนี่เร็ว
อ๋อ
เป็นไงบ้างดีขึ้นยัง
ดีขึ้นนิดนึงแล้วแต่สงสัยเป็นเพราะเมื่อคืนเราทำงานดึกไปหน่อยก็เลยหน้ามืดเดี๋ยวป้าพาไปนั่งตรงนู้นนะ
อย่างเงี้ยชัดแน่นอน
มีน้องมา
ฉันมีเพียงอมยิ้ม หู มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ